ได้มองตรงนั้นไม่ได้ให้น้ำหนักตรงนั้นมากมายเออ
คืออันนิดหนึ่งนะผมเสริมนิดหนึ่งนะ CG นะครับมันจะมีบางซีนก็ดี นะครับผมผมยกตัวอย่างซีนอยู่ซีนหนึ่ง เป็นซีนที่ เขาเล่าหลวงปราสาทนะครับผม แล้วก็ไปไปเจอหมอผี นะครับแล้วก็จะมีกองไฟนะ อืม จำได้ไหมพี่หนุ่ยแล้วก็ไปเจอกับพวก
อ่ะจำได้
อ่าแล้วก็จะมีหมอผีนะ เออลงมาที่กองไฟแล้วก็โดนตัดคอตรงนั้นแหละ CG แม่งดี
อืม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 
ตรงนั้น CG ดีมากนะฮะเหมือนกับงาน
ฆ่าไม่ตาย เออ
งานละเอียดเลยงานละเอียดเลยแล้วคือคนดูหนังเขาจะเห็นเลยว่า มันจะมีซีนที่บางซีนอ่ะ CG โอดีนะครับผมเนียนเลยฮะมีมีแสงของไฟอ่ะแสงของกองไฟอ่ะมัน มันสะท้อนให้เห็นแล้วก็มันตัดคออะไรเงี้ยเออแล้วก็เออมันดู มันดูเนียนว่ะกับ ตอนหลังๆระบุงระเบิดอะไรดู ดูเลยดูแบบ กากไปหน่อยดูแบบเกรดบีหน่อยก็แล้วก็ดูลองไปดูเองนะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไปลองดูนะครับบางช่วงก็ดีนะฮะ CG ก็บางช่วงก็ดีนะ